สาวสวยท่ามกลางป่านะคะแม่ๆดูนะคะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยตก โอ้ตกใจอะไรล่ะเอ้า <laughs> รีบลุกขึ้นอย่างเร็วไม่รู้ว่าตกใจอะไรนะคะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าพบกับเราช่อง พัง คำหมื่นนะคะ วันนี้เราจะให้แม่ๆทุกท่านนะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนแม่ๆหลายๆท่านอาจจะเห็นตอนมืดๆนะคะแม่ๆนี่นะคะ ที่ตรงที่คำหมื่นอยู่นะคะ ก็มีหญ้าเพกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้ามฝั่งมานี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่พักของควานนะคะแม่ๆเป็นศาลาตรงนี้นะคะ ที่โล่งนะคะ อยู่ไม่ห่างไกลจากคำหมื่นนะคะแม่ๆแค่ตรงข้ามฝั่งถนนเองนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นคำหมื่นแล้วนะคะ ถึงเวลาจะพาคำหมื่นไปอาบน้ำทำความสะอาดเพื่อเตรียมตัวจะเข้าในหมู่บ้านนะคะ คำหมื่นของเราก็รู้เวลานะคะแม่ๆรู้เวลา ยืนรอนะคะ ยืนรอพ่อควานเพื่อที่จะ มาถอดโซ่เพื่อที่จะพาไปอาบน้ำนะคะ นิ่งมากๆเลย คงอิ่มคงนอนหลับนะคะ เมื่อคืน เพราะว่าฝนตกลินๆแค่นิดเดียวนะคะ ฝนตกแค่นิดเดียว คำหมื่นคงได้นอนเต็มอิ่มนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ มาแล้ว ค่อยๆค่อยๆโอ้ โอ้ รู้ว่าจะลื่นนะคะแม่ๆ ทำอะไรอย่างนั้น โอ้ยสไลด์อีกแล้วสไลด์ สาวสวยท่ามกลางป่านะคะแม่ๆดูนะคะ อึ๊บ อึ๊บ นะคะ โอ้ยเล่นโคลนเห็นแค่ลูกกระตา เป็นบั้นท้ายอันอวบอันนะคะแม่ๆดูนะคะ ไม่มีว่าวันไหนคำหมื่นของเราจะผอมนะคะ ถ้าไม่ได้กินอาหารในหมู่บ้านก็มีแม่ๆ FC ในจอนะคะ ส่งคะแนนมาให้คำหมื่นได้ทาน ก็เลยทำให้คำหมื่นได้มี รูปพรรณที่อวบอันนะคะ ไม่ได้อ้วนนะคะแม่ๆแค่อวบไปนิดนึง นี่นะคะก็ได้มาถึงสระน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นสระที่ขนาดใหญ่นะคะ ควานโต้งเมื่อคืนเราได้ลองลงไปดูแล้วนะคะ เป็นดินทรายนะคะแม่ๆน้ำไม่ลึกนะคะ นี่นอนลงแล้ว นอนลงให้ ควานโต้งทำความสะอาดให้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้พี่ควานบุญชูไม่อยู่ก็เป็นคุณพ่อนะคะ ได้มาอาบน้ำช่วยแทนนะคะ วันนี้เราอยู่กันแค่3คนนะคะสี่กับคำหมื่น คำหมื่นบอกว่านอนให้ถูสบายเลย เราจะทำความสะอาดให้กับคำหมื่นเป็นแบบนี้เป็นประจำนะคะแม่ๆเพราะว่าคำหมื่นต้องสะอาดนะคะ ก่อนที่จะเข้าในหมู่บ้านเราต้องทำความสะอาดให้กับคำหมื่นเพราะว่าเราเข้าไปในหมู่บ้านจะมีแม่ๆอยากกอด อยากจับคำหมื่นนะคะ เราก็เลยต้องทำความสะอาดเป็นอย่างดีเป็นพิเศษ เพื่อที่จะให้แม่ๆในหมู่บ้านท่านกอดท่านจับคำหมื่นได้แบบสะอาดสะอาดนะคะ นอนให้ควานโต้งขัดแบบชิลๆเลยนะคะ ชอบนะคะคำหมื่นชอบในเวลาที่เราอาบน้ำให้นะคะ เพราะว่า ความรู้สึกของน้องไผ่เองนะคะ เหมือนกับเขาเหมือนจะสบายเนื้อสบายตัวนะคะ เวลาควานโต้งขัดให้อาบให้เขาจะอยู่นิ่งมากๆเลยนะคะ เหมือนตอน น้ำไม่ลึกนะคะแม่ๆ ถ้าแม่ๆท่านใดมาหาคำหมื่นนะคะ ช่วยมาอาบน้ำให้กับคำหมื่นได้เลยนะคะคำหมื่นของเราใจดีนะคะแม่ๆนี่นะคะ แม่ๆท่านใดอยากมาอาบน้ำกับคำหมื่นเรียนเชิญได้เลย น้ำไม่ลึกไม่ขนาดนอนลงยังไม่ถึง ครึ่งตัวของคำหมื่นเลยนะคะแม่ๆน้ำไม่ลึกนะคะ บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะแม่ๆรอบๆสระ นี่นะคะ เราถ่ายตอนกลางคืนอาจจะมืดอาจจะรกนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะแม่ๆที่ที่เราพักไม่รก ไม่รกสักเท่าไหร่นะคะ เป็นที่โล่งนะคะ น้ำดีหญ้าดีนะคะ ที่พักตรงนี้ที่พักของควานก็ดีนะคะ คุณพ่อทำความสะอาดหางให้กับคำหมื่นนะคะ ก็ ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย โอ้นิ่งมากๆเลย โอ้ยตก โอ้ตกใจอะไรล่ะ เอ้า <laughs> รีบลุกขึ้นอย่างเร็วไม่รู้ว่าตกใจอะไรนะคะแม่โอ้ เป็นอะไรคะหมื่นเห็นอะไร ตกใจอะไร <laughs> นอนอยู่ดีๆนะคะแม่ๆรีบลุกขึ้นนะคะ ถ้าจับไม่ดีควานโต้งคงตกน้ำไปแล้ว ไม่รู้ว่าตกใจอะไร เห็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ นอนอาบน้ำไปอาบน้ำมา มองเห็นอะไรคะเมิน คงอยากแกล้งควานโต้งเล่นเฉยๆหรือเปล่านะคะ เราใช้เวลานานนะคะ กว่าที่จะอาบน้ำให้กับคำเหมินเสร็จแต่ละวันนะคะ ต้องขัดข้างบนข้างล่างนะคะ ขัดทุกซอกนะคะ เพราะว่ากลัวแม่ๆในหมู่บ้านได้กลิ่นเหม็นจากคำเหมินนะคะ เราจะทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คำเหมินของเราก็นิ่งรู้งานนะคะ เวลาพ่อทำความสะอาดให้ สำหรับคลิปนี้น้องไฟเองก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้น้องไฟเองก็ต้องขอลาแม่ๆ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า